จมปลักอยู่กับมัสยิด ที่ ที่ผู้ที่ไม่หวังดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คือเขาได้ปลูกฝังไว้กับพวกเรา แล้วหมดเวลาแล้วที่เรา จะไปเสียเวลาอยู่กับสิ่งนี้ เราต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของเราก่อน ไม่งั้นอนาคตลูกหลานของเรา ภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่เป็นแบบอย่าง นะครับ คือเราแบ่งเวลาให้กับมัสยิดได้ คือเราก็ต้องแบ่งเวลาให้กับความรู้ของอัลลอฮ์ได้เช่นกัน ผมจะพูดแค่นี้นะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดมานานในใจของผมนี้ก็คือมันมากกว่านี้ แต่วันนี้นี่คือผมคงพูดได้ไม่สุด เจ้าละ โอกาสหน้า ผมจะพูดให้มากกว่านี้อีกนะครับ ผมเป็นคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าผมไม่มีบทบาทอะไรมาก ผมขอเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นกลไกที่จะให้อิสลามเดินหน้า ถึงแม้ว่าผมจะเป็นแค่เฟืองเล็กๆเฟืองหนึ่งก็ตาม ผมเชื่อว่า อัลลอฮ์คนจะบันทึกผมเอาไว้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น อาฮัมดุลิลละห์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เสียงเรียกร้องพี่น้องจากบังชุกรีและบังมัด ชายพิการนะครับที่ขอเรียกร้องให้เยาวชนทั่วโลกลุกขึ้นทำงานศาสนา